여러분 안녕하세요. 저는แอน입니다 반갑습니다 สวัสดีค่ะทุกคนพี่แอนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ สำหรับคลิปทำแบบนี้พูดภาษาเกาหลีได้ อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะ พี่แอนจะเน้นในส่วนของการพูดโดยเฉพาะเลย ให้ทุกคนที่อยากจะพูดพูดได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วย สามารถนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันได้เลย ซึ่งจะมีขั้นตอนง่ายๆอยู่สองขั้นตอนด้วยกันนะคะ I'm ready 시작하겠습니다 ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ และทุกคนก็ควรจะทำด้วยนั่นก็คือ ท่องจำคำศัพท์ภาษาเกาหลีนั่นเองอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งถอดใจกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะมีวิธีการท่องจำแบบสนุกๆง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญจำได้ไม่ลืมมาฝากกันด้วย ก่อนอื่นเลยให้หาหนังสือคำศัพท์ที่เขาจะทำเป็นหมวดหมู่ไปแล้ว เพื่อจะได้สะดวกในการท่องจำของเรา แล้วก็เราควรเลือกท่องจำคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราก่อนเลย เนื่องจากว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้นั่นเอง อย่างเช่น หมวดหมู่ที่เกี่ยวกับคำที่ใช้เรียกแทนตัวเรา คำที่เรียกคนที่เราคุยด้วย คำที่เรียกคนในครอบครัว คำกริยาต่างๆ สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเรา คำศัพท์หมวดอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เวลาท่องไม่ต้องหักโหมค่ะ วันละห้าคำสิบคำแล้วแต่สะดวก เราก็เลือกมาท่องจำหมวดหมู่ละหนึ่งคำก็ได้ในแต่ละวันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เลือกคำแทนตัวมาหนึ่งคำ คำเรียกคนในครอบครัวมาหนึ่งคำ คำกริยามาหนึ่งคำ ของใช้หนึ่งคำ อาหารหนึ่งคำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะเพิ่มเป็นหมวดหมู่ละสองคำก็แล้วแต่ความสะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็ที่พี่แอนแนะนำให้ท่องจำหลายๆหมวดหมู่ไปพร้อมๆกัน ก็เพราะว่าเวลาที่เราต้องนำคำศัพท์มาใช้ในการพูด เราต้องใช้หลายๆหมวดหมู่มาประกอบการแต่งเป็นประโยคขึ้นมา ถ้าเรามัวแต่ไปท่องทีละหมวดกว่าจะจำได้ครบแล้วก็ไปขึ้นบทใหม่ก็จะทำให้ใช้เวลานาน แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถจำคำศัพท์หลายๆหมวดหมู่ไปพร้อมกันได้เลย แล้วก็จะช่วยย่นระยะเวลาที่เราจะนำมาแต่งเป็นประโยค แล้วก็ช่วยให้พูดได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวิธีการท่องจำที่จะไม่ให้ลืมก็แนะนำว่าเวลาที่เราเห็นหรือว่าหยิบอะไรมาใช้นะคะ ก็ให้พูดเป็นคำศัพท์ภาษาเกาหลีออกมาด้วย อย่างเช่น เจอหน้าพ่อก็พูดว่าอาปะ เจอหน้าแม่ก็อมา เจอหน้าพี่ชายก็โอปา หรือว่าหยิบของมาใช้นะคะ ยาสีฟันก็พูดว่าฉียัก แปรงสีฟันก็ชิซอน เปิดพัดลมก็พูดว่าซอนพุงกี เปิดตู้เย็นนะคะ ก็แนงจังโก เปิดทีวีก็พูดว่าเทเลมิจอน ก็สามารถพูดแบบนี้นะคะ ทุกครั้งหรือว่าบ่อยๆได้ยิ่งดีนะคะ ต่อไปเวลาเห็นเมื่อไหร่เราก็พูดออกมาได้เลย โดยอัตโนมัติไม่ต้องเสียเวลาคิดเลยนะคะ ซึ่งพี่แอนก็ใช้วิธีนี้มาเหมือนกัน แล้วทำให้จำคำศัพท์ต่างๆได้แม่นไม่ลืมเลย ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ สำหรับขั้นตอนที่สองก็คือหลังจากที่เราได้สะสมคำศัพท์มากมายไว้ในคลังสมองแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเอาออกมาใช้พูด โดยเรียบเรียงแต่งเป็นประโยคขึ้นมานะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่โครงสร้างของประโยคภาษาเกาหลีกันก่อนค่ะ ประโยคภาษาเกาหลีเขาจะมีโครงสร้างนะคะ ก็คือประธาน กรรม กริยานะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากโครงสร้างภาษาไทยของเรานิดหน่อย ก็คือของไทยจะเป็นประธานกริยากรรม ตัวอย่างประโยคง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ฉันกินข้าว ประธานคือฉัน กริยาคือกิน กรรมคือข้าว อันนี้จะเป็นโครงสร้างแบบไทย ถ้าจะเรียนแบบเกาหลีก็คือฉันข้าวกิน ก็คือประธานมาก่อนตามด้วยกรรม แล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ ทีนี้เรามาดูการสร้างประโยคเป็นภาษาเกาหลีกัน ฉันในภาษาเกาหลีก็คือนา ข้าวในภาษาเกาหลีก็คือผับ กินในภาษาเกาหลีก็คือมอกตะ ก็จะเขียนออกมาเป็นประโยคได้ว่า นาผับมอกตะ นาผับมอกตะ แปลว่าฉันกินข้าวนะคะ เวลาแปลเราก็แปลเรียงจากประธานกริยากรรมไปตามปกติค่ะ ประโยคแบบนี้อาจจะไม่ค่อยสุภาพนักนะคะ เหมือนเวลาที่เราพูดภาษาไทยแบบไม่มีหางเสียง ซึ่งเราก็จะเอาไว้ใช้กับพูดกับคนที่สนิทกันคนกันเองเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าเราต้องการพูดกับบุคคลทั่วๆไป เราก็ต้องใช้คำที่สุภาพกว่านี้ เราก็จะใช้ว่า นะผับมอกอยอ นะผับมอกอยอ แปลว่าฉันกินข้าวค่ะ ซึ่งประโยคนี้จะสุภาพกว่า ใช้พูดกับบุคคลทั่วๆไปได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการพูดประโยคให้ได้หลากหลายขึ้น ก็สามารถจะเปลี่ยนกรรมเป็นอย่างอื่นได้ อย่างเช่น จากข้าวก็เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยว ไอศกรีม เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างค่ะ นาซันกุกซูมอกอยอ นาซันกุกซูมอกอยอ แปลว่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งซันกุกซูแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราทำอะไรอยู่ก็ปรับเปลี่ยนการไปตามสิ่งนั้นๆได้ อย่างเช่น กินขนม กินผลไม้ กินขนมปัง ตามสถานการณ์ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนที่ประธานบ้างก็ได้นะคะ อย่างเช่น จากฉันเปลี่ยนเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อนก็แล้วแต่เลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ โอปะวาอิลมะกอยอ โอปะวาอิลมะกอยอ แปลว่าพี่ชายกินผลไม้ค่ะ โอป้าคือพี่ชาย วาอิลคือผลไม้ มะกอยอก็กินนะคะ หรือจะเปลี่ยนที่คำกริยาบ้างก็ได้ อย่างเช่น ไปมาวิ่งยืนเดินนอนนั่ง ตัวอย่างนะคะ ออนี่แทฮักโยคโย ออนี่แทฮักโยคโย แปลว่าพี่สาวไปมหาวิทยาลัยค่ะ ออนี่แปลว่าพี่สาว แทฮักโย ก็คือมหาลัย คาโยก็คือไปนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการแต่งประโยคไปได้หลากหลาย เพื่อใช้ในสถานการณ์ต่างๆกัน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมฝึกแต่งประโยคกันเยอะๆ แล้วก็นำไปพูดกันด้วยนะคะ ใช้พูดกับคนที่บ้าน คนที่ทำงานเพื่อนๆก็ได้ไม่ต้องอายค่ะ บอกเขาไปเลยว่ากำลังฝึกอยู่ ดีไม่ดีเขาอาจจะสนใจอยากพูดได้บ้างก็สนุกขึ้นเลยได้เพื่อนฝึกเพิ่มด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้พี่แอนฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วคลิปหน้าพี่แอนจะมาแนะนำถึงการแต่งประโยคให้ยาวขึ้น พูดได้เยอะขึ้น สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญอย่าลืมท่องศัพท์กันด้วยนะคะ 영상이 마음에 드시면 좋아요와 구독 눌러주세요 ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาพี่แอนลงคลิปใหม่จะได้ทราบกันค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ 안녕히 계세요 สวัสดีค่ะ